สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ กลางดงปากช่องนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาภายในวัดแล้ว ก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ จะไปดูว่า บันไดจะมีกี่ขั้นจะสูงขนาดไหนเราจะเดินไหวไหม นี่คือบริเวณ ด้านล่างนะครับผม โอ้ก็ เราจะต้องไหว้ข้างล่างก่อนเราค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ สวยครับ นี่ครับ ข้างบนองค์พระอยู่ข้างบนครับ พระขาวครับผม สวยมากครับ โอ้โหทางขึ้นก็ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยดูน่าจะสูงมากไม่รู้กี่ขั้นเราค่อยไปดูกันนะครับผม แล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นแล้วหลังจากที่เรา จุด
ไหว้ข้างล่าง
ธูปเทียน ไหว้พระด้านล่างก่อนนะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราไปดูบันได
ใช้ความวิริยะมาก
อันนี้บันได ช่วงแรกนะครับผมเราไปดูกันครับ บันไดช่วงแรกจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ตอนนี้เราขึ้นมา น่าจะเป็นช่วงแรกครับขึ้นมาข้างบนช่วงแรก จะมีประมาณนี้นะครับ นี่แค่ขึ้นมาแค่ขั้นแรกนะครับผม เนี่ยครับมองดูวิวด้านหลังครับ สวยครับผม นี่เป็นขั้นแรก เราไปขั้นต่อไปเลยครับ นี่ครับ 631ครับผม631ครับ ไปกันเลยครับ ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ก็จะมีศาลานะครับให้พัก ระหว่างทางขึ้นด้วยนะครับผม ช่วงนี้ ดูบันไดช่วงนี้ครับเริ่มชันแล้วครับ หอบแล้วครับ ไปต่อครับ สู้ครับสู้ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ600กว่าขั้นจิ๊บจิ๊บ ฝึกไว้ ก่อนที่จะไปเดิน 4,000 3,000 ขั้น <laughs> ซ้อมไว้ก่อน ตอนนี้น่าจะได้ ครึ่งทางแล้วครับเรามาดูวิวกันก่อนครับ นี่ครับจะมองเห็นทางที่เรา ขับรถเข้ามาเมื่อกี้นะครับผม เริ่มหอบแล้ว ดูวิวก่อนครับ ลุยต่อครับ ได้ วันเดียวสองเขายังขึ้นมาแล้ว อันนี้แค่เขาเดียวทำเป็นไร ลุยต่อครับ โอ้โห บันได ดูนะครับ ยังไม่ อีกครึ่งทางครับ
ให้ดูหน่อยให้ดูดอกไม้นั่นหน่อย
โอ้ บรรยากาศดีครับระหว่างทางร่มไม้
ที่รักครึ่งทางแล้วอีก
วัดพระขาวนะครับ วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามกลางดงปากช่อง โคราชนี่เองนะครับ ไปต่อครับผม ลุย โชว์เหนือครับ ไม่จับราวบันได <laughs> โชว์เหนือ โชว์เหนือ โอ้ ตอนนี้ เหงื่อซึม เต็มตัวแล้วตอนนี้เหงื่อ โอ้นาฬิกาที่ข้อมือตอนนี้ ได้เป้าขึ้นบันไดตั้ง3 รอบแล้ว เดินขึ้นบันไดเดินขึ้นบันได ได้เป้า3 รอบแล้วครับนาฬิกาเตือน โอ้ เร็ว ถึงแล้ว นิดเดียว อีก10 กว่าขั้น
หายใจไม่ทัน
<laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับดูวิวนะครับโอ้โห วิวสวยมากมองเห็นถนนมิตรภาพด้วย นี่ครับ จะถึงแล้วนิดเดียวเอง สู้ต่อ
ยังไม่เห็น
ไปเลย เรามาถึงแล้วครับ จิ๊บจิ๊บครับแค่600กว่าขั้นนิดหน่อย สบายสบาย <laughs> 600กว่าขั้น จิ๊บจิ๊บ เราก็มาถึงแล้ว ขึ้นมาถึงจนได้โหวิวสวยมาก นะครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ บนองค์พระขาวแล้วนะครับผม ได้เหงื่อเยอะพอสมควรครับ
ต้องเซลฟี่อ่ะ
<laughs> เหงื่อตอนนี้เต็มตัวเลย วิวด้านบนสวยมากนะครับ ถ้าใครมาก็ ผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ อยู่ที่กลางดงปากช่องโคราชนะครับผม เนี่ยครับวิวด้านหลังครับสวยสวยมากๆตอนนี้เราก็ไหว้พระ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินลงแล้วนะครับผม นี่นะครับ องค์พระครับสวยมากครับ นี่ก็เป็นวิวด้านล่างครับถนนที่เราขับรถมา จะตรงเข้ามาเข้าวัดมาพอดีเลยครับผม สวยมากเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปที่ถนนข้างล่างดีกว่าครับเห็นคนเขาจอดถ่ายกันเยอะ สวยครับ แล้วเราเดินลงกันเลยครับ นี่คือทางลงนะครับก็จะมี ทางขึ้นทางลงให้ คนละทาง ใครจะขึ้นทางลงก็ได้จะลงทางขึ้นก็ได้
แต่ที่จริงต้องลงทางนี้
<laughs> แต่ที่จริงเขาแบ่งทางขึ้นทางลงต่างหากครับตรงนี้จะ
เมื่อกี้สามคนนั้นลงฝั่ง มันจะได้ไม่สวนทาง
ครับจะได้ไม่สวนทางกันจะได้เดินง่ายๆ ตอนลงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับแต่
มันจะปวดเกร็ง
จะต้องใช้แรง เกร็งขาตัวเองตอนลงมันอาจจะทำให้เราถึงพื้นขาสั่นได้ <laughs> เป็นธรรมดาครับเวลาขึ้นเขาทุกที่ครับผมลงไปถึงพื้นแล้วขาจะสั่น <laughs> ไปครับเราเดินลงกันได้ครับโชคดีขึ้นมาฝนไม่ตก
ขอพรท่านไว้ว่าให้ลงไปแล้วค่อยตก
เราไปแล้วครับลงการ
เหมือนฝั่งนี้ไม่ค่อยชัด
บันไดขึ้นบันไดลงโอเคแล้วครับทำดีมากครับทำทางขึ้นทางลงให้ดีมาก เป็นบันไดปูนตลอดเลยครับ
สะอาดสะอ้านเลยนะ
สงบร่มเย็นครับขึ้นมาก็ เป็นเขาต้นไม้
จนปกคลุมด้วยต้นไม้อะครับเย็น
ปกคลุมด้วยต้นไม้เย็นดี ไม่มีลิงด้วย
ที่สำคัญ
<laughs> ที่สำคัญไม่มีลิง บางวัดไปลิงเยอะๆมาที่นี่ไม่มีลิงครับ หายห่วงได้ เรื่องเจ้าจ๋อไม่มี ไปดูทางลงครับ
โอ้
นี่ครับ
ลงกับขึ้นนี่ต่างกันมาก
ทางลง ตอนขึ้นเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่จับราวบันไดเลยครับแต่ตอนลงผมต้องจับราวบันได
มอมหน้าไม่รู้ตัว
เพราะว่ามันอันตรายครับมันต้องพยุงน้ำหนักตัวเอง ตอนขึ้นเราดันตัวเองขึ้นมันไม่เหมือนตอนลงตอนลงต้อง จับราวบันไดหน่อย ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยเลยครับ ทางลงตรงนี้ อุโมงค์ต้นไม้ ใกล้ถึงบันได พื้น
ใช้เวลาลงไม่ถึง20 นาที
ขั้น แรกครับผม ขึ้นลงไม่นานครับใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวก็ขึ้นถึงแป๊บเดียวก็ลงมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็จะถึงพื้นข้างล่างขั้นแรกแล้ว ลงมาถึงขั้นนี้แล้วครับขั้นแรก <laughs> ก่อนที่จะเป็นบันไดใหญ่ก่อนที่จะเป็นบันไดเล็กๆขึ้นทางขึ้นเล็กๆครับ มาถึงขั้นนี้แล้วลงอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงพื้น ดูขาก่อนสั่นไหม ขาไม่สั่น ตอนนี้ก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ นั่งพักสักแป๊บหนึ่งครับ เหงื่อโชกเต็มตัวเลยตอนนี้เหงื่อ ซึมเต็มตัวเสื้อเปียกหมดแล้ว โอ้ ก็ วัดพระขาวนะครับวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับผม ตำบลกลางดงนะครับผม ปากช่องโคราชนะครับ ใครสนใจก็ขับผ่าน ก็แวะเข้ามา ทำบุญไหว้พระได้นะครับเดินขึ้นไปชมองค์พระขาวองค์ใหญ่ข้างบนครับผม ก็ ขึ้นไปก็สวยครับมีวิวชมวิวไหว้พระชมวิวสวยดีครับผม ก็ เราก็จะเดินทางกลับกทมแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราก็ กลับบ้านครับผม กลับบ้านต่างจังหวัดก็เลยขากลับมากรุงเทพขากลับเข้ากรุงเทพก็เลย แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาไหว้พระ แป๊บหนึ่งนะครับ
ขาสั่น
ก็ <laughs> เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า ดีครับวันนี้เงียบสงบ ทางเดินขึ้นไปองค์พระขาวก็สะดวกครับผม ขั้นบันไดก้าวง่ายดีครับ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ